สวัสดีท่านผู้ชมที่น่าฮักทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่มีความหอมไป 10 บ้าน 20 บ้าน เมนูตี้ว่านี้ก็คือแก๋งผักละ หรือว่าแก๋งชะอมใส่ผักแส้ว ผักเชียงดา แล้วก็ป๋าแห้ง เข้าไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ว่าก๋านแก๋งผักละ หรือว่าแก๋งชะอมแบบเหนือนี่ใส่หยังกั๋นพ่อง เฮาก็จะตั้งน้ำหื้อจ๋นฮ้อน แล้วก็เอาป๋าแห้งใส่ลงไป ระหว่างตี้รอป๋าเปื่อย เฮาก็จะมาผ่อผักตี้เฮาจะเอาใส่ ก็จะมีผักเชียงดา ผักแส้ว ผักละ หรือว่าชะอม ถั่วฝักยาว แล้วก็ผักฮวน ต๋ามด้วยเห็ดหูหนู ผักแต่ละอย่างมันจะมีความขม ยกเว้นผักละ หรือว่าชะอมกับถั่วฝักยาว ถ้าใผบ่ชอบกิ๋นขม หรือว่ากิ๋นบ่เป๋น เมนูนี้ก็จะกิ๋นบ่ได้เลย แต่ถ้าเป๋นคนเมือง คนเหนือ หรือว่าคนล้านนา เมนูนี้ก็คืออย่างคือ ผักตี้ใส่ต๋อนนี้ก็คือผักแส้วนะครับ ค่อนข้างตี้จะหายากละ วันนี้ก็ไปปะตี้กาดนัด ก็เลยจัดมาแหมสามมัด พอไซหรือว่าเด็ดผักเสร็จ ป๋าก็เปื่อยพอดี เฮาก็จะตักเอามาพักไว้ รอหื้อมันเย็นก็ก้อยไซเอาก้างออก มีคนคอมเมนต์มานะครับ ว่าเพราะอะหยังคนเหนือเวลาแก๋งผักละ หรือว่าชะอมถึงเอาตอกมัด ตี้เฮามัดก็เพราะว่าเวลาแก๋งมันจะบ่ได้กระจัดกระจายนะครับ มันก็จะได้อยู่เป๋นจุกเดียว มัดเสร็จเฮาก็จะมาหั่นบ่าถั่ว หรือว่าถั่วฝักยาว แล้วก็เห็ดหูหนู ก๋านหั่นก็หั่นหื้อมอกปอดีกำปอดีกำนะครับ หั่นเสร็จก็เอาผักไปล้าง ล้างเหียสักสองสามน้ำ ล้างหื้อสะอาดหื้อดี เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันโดนขี้ดินขี้ทรายอะหยังมาก่อ พอป๋าเย็นเฮาก็จะมาฉีกเอาก้านเนื้อนะครับ ไซเอาก้างออก เวลากิ๋นมันจะได้กิ๋นง่ายๆ ก้างมันจะบ่ได้ปักคอ ไซเสร็จเฮาก็จะมาต๋ำน้ำพริกแก๋งกั๋น ใส่พริกแห้งต๋ามด้วยเกลือแล้วก็ต๋ำนะครับ ต๋ำหื้อมันละเอียด พอละเอียดแล้วก็ใส่หอมขาวหรือว่ากระเทียม หอมแดง แล้วก็ต๋ำหื้อมันละเอียด พอละเอียดแล้วก็ใส่กะปิลงไป แล้วก็ต๋ำแหมกำนะครับ ต๋ำหื้อมันเข้าเป๋นเนื้อเดียวกั๋น น้ำพริกแก๋งก็ต๋ำง่ายๆ บ่ได้ยุ่งยาก พอต๋ำเสร็จก็จะได้หน้าต๋าออกมาประมาณนี้นะครับ เฮาก็จะมาเริ่มแก๋งกั๋นเลย พอน้ำต้มป๋าฮ้อนก็เอาป๋าตี้เฮาไซไว้ใส่ลงไป ต๋ามด้วยพริกแก๋งตี้เฮาต๋ำ ใส่ลงไปแล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็ใส่น้ำล้างครก แล้วก็รอจ๋นน้ำเดือดนะครับ เฮาถึงจะใส่เห็ดหูหนู บ่าถั่วหรือว่าถั่วฝักยาว ใส่ลงไปแล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็รอจ๋นน้ำเดือดนะครับ เฮาถึงจะใส่ผักตี้เฮาไซไว้ จริงๆ แล้วมันจะต้องใส่ผักเสี้ยวตวยนะครับ ตี้กาดเปิ้นก็มีขายอยู่ แต่บ่ได้ซื้อมา กะมอกอี้เปิ้นจะล้นหม้อแก๋งแล้วนะครับ ผักมันยอบ มันยอบแต๊นะครับ มันยอบบ่นัก มันยอบน้อยเดียวนะ ใส่ลงไปแล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น แล้วก็รอจ๋นน้ำเดือด เฮาถึงจะปรุงรส ใส่ผงคั่วแห้งกาถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย ต๋ามด้วยรสดี แล้วก็ใส่น้ำหา แล้วก็ใส่หอมแดงเป๋นหัวลงไป แล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น เวลาสุกมาถ้าเฮากิ๋นกับหอมแดงนี่นะ อย่างคือ แล้วก็รอจ๋นน้ำเดือด เฮาถึงจะมาจิมว่ารสชาติจะเป๋นอย่างใด ใผมักอย่างใด ขาดอะหยังก็เติม ได้รสชาติตี้ต้องก๋าน แล้วก็ใส่ผักละ หรือว่าชะอม ผักละหรือว่าผักชะอมหน้านี่นะครับ แปงขนาด มัดเต้ามาหยังฮู้ 10 บาท ใส่ลงไปแล้วก็ตักเอาผักตี้อยู่ตังลุ่มมาโปะไว้หน้า เฮาจะใส่ผักละหรือว่าชะอมลงไปแค่ 2 นาทีก็ปอนะครับ กลิ่นนี่บ่ต้องถามเน่อ ป๊าดเจ้า มันตึงอย่างหอม พอถึง 2 นาทีก็ปิดแก๊ส ตักใส่ถ้วย หน้าต๋านี่คือน่ากิ๋นขนาด กลิ่นนี่บ่ต้องถามนะครับ หอมไปตึง 10 บ้าน 20 บ้าน มาครับ มากิ๋นแก๋งผักละตวยกั๋น ใผทำบ่เป๋นแล้วอยากทานก็เข้าไปทำต๋ามคลิปได้เลย